สวัสดีครับ วันนี้ เราจะไปขนข้าวกัน เพิ่งขนเข้ามารอบหนึ่งแล้ว แม่งโคตรเหนื่อยเลย เราก็จะขนต่อนะครับแต่ตอนนี้ขอพักก่อนเรามีผู้ช่วยหนึ่งคนครับผู้ช่วยหนึ่งคนปุ๊ พร้อมลุยยังปุ๊
สู้ๆครับ
สู้อยู่ยังสู้อ่ะ ขอพักก่อนนะครับ
เอาละครับไปกันเลยดีกว่าครับผม
พร้อมครับพร้อม เครื่องสตาร์ทแล้วพร้อม ไป เสร็จแล้วนะครับกำลังขนขึ้นรถรอกลับ ปุ๊ยังลุยอยู่ปุ๊สู้ไหมปุ๊สู้ไหม ปุ๊สู้ ผมก็จะสู้แล้วครับ นี่ก็คือการขนข้าวรอบสองนะครับ หน้าแร่หน้าดำหมดแล้วแต่ยังไหวอยู่ ปุ๊ไหวไหม
ไหวครับ
ยังเหลืออีกรอบหนึ่งรอบสาม นี่แหละครับชีวิตชาวนา
ไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่คิด
แต่ก็ไม่ได้รวยอย่างที่คิด ดูสภาพนะครับ
แต่อย่างน้อยก็มีข้าวกินทุกปีไม่ต้องซื้อข้าวให้ใคร
อย่างน้อยพวกเราอาชีพสุจริตครับจงภูมิใจใครเกิดเป็นชาวนา ปุ๊พร้อมออกสตาร์ทยัง
ลุยกันเลยครับผมเหลืออีกรอบนึงอีก
ครับลุยครับลุย วันนี้ก็มาถึงตอนขนลงนะครับ ถึงบ้านแล้วรอบสอง และที่สงสัยทำไมพูดไทยนะครับ ก็กลัวพูดอีสานไปมันจะกระทบกกหูพวก ดัดจริตไง แบบพวกฟังอีสานไม่รู้เรื่องแบบนี้ ผมเลยเป็นกลางให้พูดอีสานซะจะได้ไม่กระทบกกหูมัน นี่นะครับสาเหตุที่พูดไทยเก็ตแล้วนะ อ้าวตอนนี้ขนลงครับ กำลังขนลง หลายสอบมาก ใกล้แล้วครับ ปุ๊ยังไหวไหม ยังไหวไหม
ชิวๆ
ก็แค่นี้ก่อนครับไปขนก่อนครับ แล้วก็ดำเนินมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ รอบที่สาม ทำใจแป๊บ แดดร้อนมาก แต่ต้องสู้ครับ มันเป็นหน้าที่ คงไม่ตาย สู้ เอาปุ๊มีได้ฝากรอบที่3แดดร้อนขึ้น
ก็ แค่นี้สบายมากครับ สู้ๆ
นี่ผลงานครับผลงานลืมตาดูครับ แล้วภารกิจจบ ฉลองไหม ดื่มเบียร์
ไม่แล้วครับรับปากกับนุชไว้ว่าจะไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ไม่สูบบุหรี่
เป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงๆครับ ว่าแต่นุช เป็นใครวะ
คนที่กูชอบ
ผู้หญิงคนนั้นจะโชคดีมากครับ พร้อม ชีวิตชาวนา ต้องลุยครับ ปุ๊ชีวิตชาวนาเป็นชีวิตที่ดีไหม ชีวิตดี จบครับ ขึ้นล้อครบ จบแล้ว ดูผลงานได้เลยจบ
เสร็จแล้วนะครับรอบสุดท้าย
ว่าอีก เอาดังไปเลยให้โลกรู้
รอบสุดท้ายของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม กลับไปก็คงจะอาบน้ำนอนนะครับ
ใครไม่ทำไม่รู้หรอก ถ้าอยากรู้ เชิญได้ที่คำพอก ทำทุกปี ฟรี ทำฟรีไม่มีค่าสมัคร